คู่จิ้นเกรทแมท
อ่ะ
comeback
อ๋อ
เป็นไงฮะ
ยังไงคะ
ดีครับน่ารัก
อ่ายังไงคะว่า
มีลุ้นไหมมีลุ้นไหมเขาไปหยอดถามขนาดนั้นเลย
คำถามแรกก็รุนแรงเลยเหรอ
รุนแรงเลย
โอ้โห
เข้าเรื่องเลย
โอ้โห
เข้าเรื่องเลยไม่มีไม่ไม่มีอะไรเลยก็ เป็นคอมเมนต์แซวๆกันเป็นปกติ กับแมท
อ่า
และแมทเป็นคนเปิดมาแรงด้วยนะ
อ่าฮะ
เราก็ชวนไปเตะบอลเลยขำๆใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่า
อ่า
เอ่อดีใจที่เห็นเพื่อน strong แข็งแรงดีใจดีใจที่เห็นเห็นเพื่อนแบบว่ามี activity ที่เขาได้ทำแล้วเขามีความสุขเลย
เห็น feedback จากแฟนๆแล้วรู้สึกไงบ้างที่แบบเฮ้ยแบบมัน
พูดจริง เข้าได้เข้าไปอ่านเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันคิดถึงในที่นี้คือแบบ เราก็มานั่งคิดเออเราไม่ได้เล่นละครกับกับแมทมานานแล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ได้ได้คุยได้ทักทายกันอยู่เรื่อยๆเห็นเห็นครับก็เห็นจากคอมเมนต์นั่นแหละฮะเป็นเรื่องน่ารักครับเป็นเรื่องน่ารักเพราะว่าจริงๆไม่มีอะไรเพราะว่าผมกับแมทก็แซวๆกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติ มีแมวแล้วตอนนี้
อ่า
มีแมวแล้วมีเมียก็ได้ค่ะ
ไม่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 แมท
แต่มีมีแมวแต่ยังไม่มีเมีย
อ่า
และตอนนี้คือพร้อมมีเมียยังถ้าแมวมันมีเยอะแล้ว
สองตัวเองยังไม่เยอะ
อ๋อ
เออ
และมีเมียมาช่วยเลี้ยงแมวยัง
ยังยังไม่พร้อม ยังไม่มียังไม่มี
และอยากมีไหมอยากมีเมียไหม
ประเด็นแรงอีกแล้ว มีดูแลดูแลแมวได้ด้วยด้วยตัวเองใช่ใช่แต่แต่แต่ยังยังยังไม่ยังไม่พร้อมจริงๆไม่ไม่ได้คิดว่า ว่าตัวเองจะชอบแมวมาก่อนเหมือนกันมันก็เป็นอะไรที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาในชีวิตแล้วก็แบบ ได้เลี้ยงเขา
อืม
เขาเจ็บมาก็เลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมีงอกมา
อือหือ
อันนี้มากับอะไร
ก็เป็นแมวจรแล้วเขาแบบ อดอยากผอมแห้งไปได้มาจาก ถึงเชียงคานเลยครับ
อืม
ไปถ่ายละครแล้วก็แบบแมวแบบเป็นลูกแมวแล้ว มีคนแถวนั้นเขาให้หาเขาบอกว่าแม่ทิ้งไปแล้วแล้วก็โดนหมากัดตายไปตัวหนึ่งแล้วก็มีคนเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่งเหลือตัวเนี้ยเป็นเบบีตัวเดียวก็เลยแบบ น้องๆที่กองก็เห็นว่าเราชอบแล้วน้องๆเขาก็ชอบแมวด้วยแต่เขาบอกว่าพี่เกรทเอาไปเลยเอาไปเถอะ
อ่าฮะ
คือจริงๆตัวเขาเขาก็อยากเอาไปแต่เหมือนเลี้ยงไม่ไหวแล้วที่บ้านมีเยอะแล้วเขารู้ว่าผมอะบิ้วผมแล้วเอามาแน่พี่เกรทเอาไปเลยเอาไปเลยสุดท้าย ตอนนี้ก็เป็นแมวงอกก็มีแมวงอกมาเป็นสองตัวคือจริงๆด้วยความที่แบบเราให้อาหารน้องเป็นแบบแมวจรนอกบ้านอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาเจ็บมามันก็เลยเหมือนแบบ เราอยากรักษาเขาอ่ะ ก็พาไปดูแลจนสุดท้ายต้องต้องผ่าตัดขาเขาออกไปข้างหนึ่ง ก็เลยสุดท้ายก็เลยพอตัดขาเขาไปแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาดูแลเขาให้ดีที่สุดแล้ววันหนึ่งเขามาแล้วแบบ ขาเขาเจ็บมา
อืม
สุดท้ายก็เลยได้รักษาจนจนเขาใช้การไม่ได้จริงๆก็เหลือสามขาแล้วเราก็เลยต้องเอาเข้ามาเลี้ยงที่บ้านตอนนี้ก็เลยกลายเป็นทาสแมวอย่างไม่ก็เรียกไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นมานี่มานี่ไข่ตุ๋นมานี่
อันนี้แมวหรือหมาเนี่ย
เรียกเรียกชื่อเลยเหรอ
เรียกเหมือนหมา
นี่แมวหรือหมา หมา
แต่แมวมา
เอ้า
นี่ ตบเบาะอย่างนี้
อ่ะ
ก็ก็กระโดดขึ้นมาเออรู้เรื่อง
เออ ถามตรงนะวันนี้ก็คือไม่ต้องมีเมียมีแต่แมวก็ได้
เมียไว้เป็นเรื่องของอนาคต
ไม่มีใครอาสา
แมวเป็นเรื่องของปัจจุบัน
ไม่มีใครอาสามาช่วยเลี้ยงหรอ
เออ
ไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้คนรับอาสามาช่วยช่วยดู
ไม่ไม่เพราะว่าบางทีเราลงรูปแมวในไอจีมันต้องมีสาวๆมาเม้นแบบน่ารักจังเลยกับพี่เกด
ช่วยเลี้ยง
อยากไปดูแมวไง
อยากไปดูแมวที่บ้านเคส
เออมาดูแมวที่บ้านเกด
บ้านไม่ล็อกเลยครับมาได้ หยอกหยอก